ส่วนหนึ่งคุณทักษิณมองไหมคะว่าจริงๆแล้วคุณทักษิณเองอาจจะเป็นต้นเหตุก็ได้ที่ทำให้พรรคไทยรักษาชาติถูกยุบเนี่ย
ก็ผมเป็นเป้าอยู่แล้วใครอะไรก็แล้วแต่ถ้านึกถึงจินตนาการไปในทาง negative ก่อนก็จะกลัวผมมากเกินไปซึ่งผมเป็นมนุษย์ธรรมดา มนุษย์ธรรมดาเป็นคนง่ายๆกับชีวิตแต่มันไม่ต้องไปกลัวอะไรผมเลยมีอะไรพูดกับผมได้แต่มากลัวผมไม่รู้กลัวทำไมผมก็ไม่เข้าใจกลัวผมก็เลยทำโน่นทำนี่ให้มันดูบ้านเมืองยิ่งวุ่นวายไปใหญ่ซึ่งผมเป็นคนน่าจะเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองด้วยซ้ำ
หมายถึงว่าคุณทักษิณเปิดรับที่จะเจรจากับทางกองทัพ
ผมไม่ต้องใช้คำพูดว่าเจรจาแต่พูดว่าถ้าผมจะเป็นประโยชน์อะไรกับบ้านเมืองก็คุยกันได้แค่นั้นเองอย่าไปมองผมเป็นศัตรู เพราะว่าระบบ I.O. ทหารเนี่ย คือเขามองอีกฝั่งเป็นศัตรูยิ่ง I.O. นานๆเข้าศัตรูก็ตัวใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆทั้งที่มันไม่ใช่ศัตรูมันคนไทยด้วยกัน
คุณทักษิณพร้อมที่จะเข้าไปพูดคุยหรือว่าปรับบทบาทตัวเองยังไง
ไม่มี ขอคิดอย่างเดียวผมเป็นคนไทยคนหนึ่งและเคยเป็นอดีตนายกรักบ้านเมืองรักประชาชนรักพระเจ้าอยู่หัวมีอะไรจะใช้ก็บอกกันมาแค่นั้นเองจบ
อย่างนี้อยากกลับไปเมืองไทยใช่ไหม
เฉยๆผมทำมากินอยู่เมืองนอกผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร นะผมเป็นคนที่อยู่ที่ไหนก็ต้องเอาตัวรอดได้หมดผมไม่จำเป็นต้องเพราะผมเองก็สร้างตัวมาจากไม่มีอะไรมา จนมีเงินให้เขายึด
ถามจริงๆว่าอยากกลับไปอยู่เมืองไทยไหมคะ
เฉยๆนะฮะตอนปีแรกๆก็อาจจะรู้สึกอยากอยู่แต่ตอนหลังมาก็ปรับตัวได้พอปรับตัวได้ก็ดีเหมือนกันอยู่เมืองนอกไม่วุ่นวายดี อยู่เมืองไทยวุ่นวายมันเขาเอาตัวผมเป็นตัววุ่นวาย
ค่ะแสดงว่าตอนนี้ไม่มองเห็นภาพตัวเองที่จะกลับไปอยู่แผ่นดินไทยเลย
เฉยๆเฉยๆก็ถ้าไปก็ในฐานะคนไทยก็ต้องรักแผ่นดินไทยต้องกลับไปเยี่ยมไปเยียนแต่ว่าผมต้องทำมาหากินอยู่เมืองนอกแหละ
ถ้ามีโอกาสล่ะคะ ค่ะทีนี้ในจุดหนึ่งเนี่ยขอย้อนกลับมาที่ไทยรักษาชาตินิดนึงนะคะถึงแม้คุณทักษิณจะบอกว่าอยู่ไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆเนี่ยนะแต่ก็มีเสียง มีการมองได้นะคะว่าจุดที่ไทยรักษาชาติมาถึงตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็มีการใช้คำว่าดึงฟ้าต่ำนะ
เราไม่เคยคิดดึงฟ้าต่ำเรามีแต่ยกฟ้าสูงแต่บังเอิญว่ามันเป็นเรื่องที่ท่านทรงสละ ต้องมองให้ดีว่าท่านเนี่ยรักบ้านเมืองรักประชาชน ท่านอยากทรงเสียสละที่จะมาทำงานให้บ้านเมืองในเมื่อว่าพระเจ้าอยู่หัวบอกไม่ได้ไม่ได้ก็ท่านก็จบไม่ได้ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอย่าไปคิดว่าดึงฟ้าต่ำดึงคนที่ดึงจริงๆไม่ใช่ผมว่าผมมีแต่ยกย่องเทิดทูน แน่นอนผมคิดว่าทุกคนก็รักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์เหมือนกัน
คิดว่าถึงเวลาไหมคะที่ คิดว่าตัวเองน่าจะกลับเข้าไปเพื่อที่จะไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง นี่ก็เป็นสิ่งที่หลายคนเรียกร้อง
ก่อนพิสูจน์ความยุติธรรมก่อนได้ไหม ว่ายุติธรรมพอหรือเปล่าที่ทำผมเอาศัตรูผมทั้งนั้นมานั่งเป็นกรรมการสอบสวน แล้วมันแฟร์ตรงไหนอะ
บอกได้แค่
มันไม่แฟร์เลยโอเคนะจบ